สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับเริ่มที่สมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียก็เลือกให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน บี เอ็ม เอ็กซ์ ชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ จากการเปิดเผยของพลเอกเดชาเหมกระศรีรองประธานสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียและนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยครับ จากการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียหรือ เอ ซี ซี ครับ โดยมีดาโตอามาจิตซิงกิลประธาน เอ ซี ซี คนใหม่เป็นประธานในที่ประชุมที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย วาระสำคัญของการประชุมคือการคัดเลือกเจ้าภาพจักรยานชิงแชมป์เอเชียในแต่ละประเภทนะครับ ของปี สองพันยี่สิบหก และ สองพันยี่สิบเจ็ด ปรากฏว่าที่ประชุมคัดเลือกเจ้าภาพจักรยานชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันยี่สิบหก ประกอบด้วยซาอุดิอาระเบียในประเภทถนน ฟิลิปปินส์ประเภทลู่ อุซเบกิสถานเสือภูเขา มาเลเซีย บี เอ็ม เอ็กซ์ และอิหร่าน ประเภท time trial นะครับ ขณะส่วนในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีสำคัญในการคัดเลือกโควต้านักปั่นเอเชียเข้าสู่กีฬาโอลิมปิกฤดูร้อน สองพันยี่สิบแปด ที่นครลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา ประเทศไทยได้รับคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีสำหรับโกเมศสุขประเสริฐเจ้าของแชมป์ บี เอ็ม เอ็กซ์ เอเชีย สาม สมัยที่จะได้แข่งขันชิงตั๋วโอลิมปิกในบ้านอีกครั้ง หากคว้าแชมป์เอเชียมาครองก็จะได้ตั๋วไปโอลิมปิกโดยอัตโนมัติ ขณะที่ประเภทอื่นๆ ประกอบด้วยจีนเป็นเจ้าภาพถนน มาเลเซียเจ้าภาพลู่ และญี่ปุ่นเจ้าภาพเสือภูเขาครับ พร้อมกันนี้ที่ประชุมได้ลงมติแต่งตั้งบุคลากรเข้ารับตำแหน่งสำคัญต่างๆ ซึ่งบุคลากรจากไทยได้รับการให้เกียรติอย่างสูงครับ โดยพลเอกเดชาเหมกระศรีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานกรรมาธิการจักรยานเสือภูเขา นายเอกชัยเสวตสมภพอุปนายกสมาคมได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ร่วมกับ ตัวแทนจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาเลเซีย ญี่ปุ่น และฟิลิปปินส์ และนายณัฐพงษ์โลหิตนาวีเป็นกรรมาธิการฝ่ายเทคนิค วิสุทธิ์กสิยพัฒน์เป็นกรรมาธิการฝ่ายถนน มณีรัตน์รุ่งเรืองศักดิ์เป็นกรรมาธิการระเบียบวินัย และคติยะศรีโสดาเป็นกรรมาธิการฝ่าย บี เอ็ม เอ็กซ์ นอกจากนี้ที่ประชุมเห็นชอบกับข้อเสนอของไทยในการส่งเสริมจักรยานขาไถเพื่อเป็นการโปรโมทกีฬาจักรยานครบวงจร และที่ประชุมยังอนุมัติให้ไทยในฐานะผู้นำในการพัฒนาจักรยานขาไถเป็นเจ้าภาพกีฬาจักรยานหนูน้อยขาไถชิงแชมป์เอเชียและกำหนดกรอบกติกาให้เป็นมาตรฐานของทวีปเอเชียโดยร่วมมือกับชาติที่พัฒนากีฬาจักรยานหนูน้อยขาไถปัจจุบันได้แก่ไทย ญี่ปุ่น ไต้หวัน มาเลเซีย จีน และฮ่องกง ซึ่งกรรมการบริหารแต่ละประเทศที่เข้าร่วมประชุมต่างก็ยืนยันว่าจะส่งนักกีฬารุ่นจิ๋วเข้าร่วมประชันฝีเท้าอย่างแน่นอนนะครับ